ฝ่ายค้านเขาอยากจะขอช่วงเวลาเขามองว่าประมาณวันที่สามถึงวันที่หกเมษายน
โอ้ยถ้าบอกว่ามีบางเรื่องเท่านั้นเองจะไปขออะไรทั้งสองสามวันนะครับเอ่อถ้าคิดว่ามันมีเรื่องเยอะๆอ่ะเป็นเรื่องที่ทุจริตอะไรเนี่ยมันยังไม่ใช่เวทีนี่ก็บอกว่ามีเวทีว่าถึงแม้จะไม่ได้ทำงาน ก็อยากจะทำบางส่วนก็ยังไม่ได้ทำงานจะไม่มีอะไรมานั่งตั้งคำถามเยอะแยะก็ถ้ามันมีบ้างบอกว่าไม่ทำงานยังยังไม่ได้มีเงินทำงานจริงๆเวการทุจริตต่างๆมันก็ยังไม่เกิดถ้ายังไม่เกิดจะใช้เวทีนี้ในการทำอะไร นะครับจะขอไปสามวันทำอะไรนะครับก็เอาตามความเป็นจริงอ่ะมีปัญหาอยู่ที่กระทรวงไหนมีความชัดเจนตรงไหนเอาตรงนั้นเลยพูดเข้าสู่ประเด็นไม่ต้องอภิปรายเยอะๆไม่ต้องนั่งอภิปรายลากยาวขึ้นมาแล้วก็พูดบางอย่างก็ซ้ำเรื่องเดิมบางอย่างก็สร้างประเด็นใหม่โดยที่ยังไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงผมว่าถ้าวันนี้รัฐบาลเริ่มต้นทำงานมามีเงินใช้ตั้งแต่ต้นเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วมีข้อบกพร่องตรงไหนก็เอาจะเอาสามวันสี่วันห้าวันหกวันยังได้เลยแต่ในเมื่อยังไม่ได้ทำงานที่ไป ใช้เงินต่างๆที่จะทำให้รู้สึกว่าเกิดการทุจริตอ่ะแล้วก็เริ่มทำงานทุกวันนี้แก้ไขปัญหาต่างๆที่เป็นวิกฤตแล้วก็เริ่มสร้างงานต่างๆที่รองรับงานที่จะเกิดขึ้นอ่ะ จะใช้เวลาทำไมตั้งสามวันครับไปทบทวนดูน่าจะดีนะครับ
วันที่เหมาะสมคิดว่าจะประมาณกี่วัน
วันไหนก็ได้ครับแต่ว่าผมคิดว่าเอาแต่ประเด็นถ้ามีประเด็นที่ที่ตรงไหนจัง กระทรวงไหนเรื่องอะไรบ้างทำให้สื่อทำให้ประชาชนเห็นถ้าบอกว่าเนี่ยสื่อมวลชนฉันมีนี่กระทรวงนี้มีเรื่องนี้กระทรวงนี้มีเรื่องนี้ข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ต้องใช้เวลา มากเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะครับถ้ามันมีไม่มากจะขอเวลาไปเยอะๆไปทำไมหรือว่าจะใช้เวทีนี้ในการที่จะแสดงความคิดเห็นในการ ความได้เปรียบทางการเมือง
ท่านรองคะเห็นมีข่าวว่าคุณทักษิณจะขออนุญาตออกจากพื้นที่กทมไปเชียงใหม่อะค่ะตรงนี้ได้รับรายงานหรือว่าพอทราบเรื่องบ้างไหมคะ
ตกลงท่านท่านจะออกจาก กรุงเทพไปเชียงใหม่เหรอเอาไปทำอะไรอ่ะ
เห็นมีข่าวว่าอยากไปเยี่ยมบ้านเกิดที่เชียงใหม่ ไปไหว้บรรพบุรุษ
อ๋อก็ก็น่าเห็นใจนะถ้าสมมติเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์เนาะ เอ่อจากบ้านเมืองไปสิบเจ็ดปีเกือบสิบสิบเจ็ดสิบแปดปีกลับมาถึงก็คิดถึงพ่อแม่จะดูอะไรจะทำอะไรได้ดีกว่าไปเยี่ยมบรรพบุรุษไปเยี่ยมหลุมเอ่อสุสานของของบรรพบุรุษหรือของพ่อแม่นะก็ก็เป็นเรื่องที่ ถ้าถามว่าถ้าเป็นท่านท่านอยากไปไหมท่านก็อยากไปถ้าไปเรื่องนี้ไม่มีปัญหาหรอกครับก็ไปดูนะครับผมว่าก็เป็นสิทธิของมนุษย์คนหนึ่ง ที่มาถึงกับกับบ้านเกิด บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองแล้วแล้วก็อยากจะใช้เวลานั้นกลับไปเยี่ยมบรรพบุรุษเลิกกลับบ้านก็เท่านั้นเอง อย่าไปคิดอะไรเยอะนะ
แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้คนระดับคุณทักษิณนะคะถ้าจะลงพื้นที่หรือว่าจะไปที่ไหนสักที่แน่นอนว่าคนที่รักหรือว่าคนที่ยังนิยมในตัวคุณทักษิณก็อาจจะไปรอต้อนรับภาพบรรยากาศแบบนี้มันอาจจะทำให้แบบ เหมือน มีประเด็นทางการเมืองไหมคะ
อันนี้ก็เรายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดจริงหรือเปล่านะ ท่านไปท่านมุ่งมั่นจะไปที่สถานที่บ้านเกิดท่านจะไปดูแต่ก็ธรรมดาสมมติว่าอย่างผมไปถ้ามีคนรักผมเขาก็มาเยี่ยม ถ้ามีคนเกลียดผมเขาก็ไม่อยากมาอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาผมว่าคิดให้มันเป็นเรื่องธรรมดามันอย่าไปคิดเป็นประเด็นทางการเมืองมันก็น่าจะจบได้
มันจะทำให้เกิดข้อเปรียบเทียบกับการลงพื้นที่ของนายกด้วยไหมคะ
ไม่ต้อง
ถ้าเกิดว่ามีคนแห่มารับคุณทักษิณอะไรเงี้ย
โอ้อย่าไปคิดไกลเกินขนาดนั้นผมว่าดูความเป็นจริงมนุษย์คนหนึ่งอยากกลับไปเยี่ยมพ่อแม่อยากกลับไปเยี่ยมบ้านก็ไปแล้วก็เบิร์มีคนรักหรือคนชังคนชังก็ไม่มาคนรักเขาก็มาเยี่ยมก็เท่านั้นมองให้เป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปมองเรื่องไกลไปเออมันปวดหัวนะครับมองเรื่องไกลไปมันก็คิดคิดเยอะเกินไปอ่ะมันมันก็ผิดธรรมชาติของมนุษย์เนาะ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าจะถูกไปเชื่อมโยงหรือตีไปเป็นประเด็นการเมืองอะค่ะ
ก็แล้วแต่คนคิดอ่ะนะผมว่าผู้ไปมีเจตนาบริสุทธิ์แล้วก็ทำหน้าที่อย่างเยี่ยงมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยควรจะกระทำ ก็ก็ผมว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมว่า ท่านพี่น้องประชาชนก็มีวิจารณญาณได้นะครับว่าลองคิดดูว่าคนคนหนึ่งจากบ้านเกิดเมืองนอนไป สิบเจ็ด สิบแปด ปีแล้วกลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ย รักษาตัวเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยพอจะเดินทางไปได้สิ่งแรกที่คิดถึงก็คืออยากไปเยี่ยมพ่อแม่นะและผมคิดว่าการที่มนุษย์คนหนึ่งคิดถึงสิ่งที่ตัวเองเคารพรักและจากกันไปนานและอยากไปเจอเป็นเรื่องธรรมดาจริงๆนะครับท่านเพราะนั้นอย่าคิดเป็นเรื่องอื่นเลย โอเคนะครับสวัสดีครับ